เมนูพาสต้านะครับที่มีส่วนประกอบดีๆมีคุณค่าทางโภชนาการของดอกกระหล่ำนะครับสำหรับพาสต้าที่พลเลือกใช้พลเลือกใช้เส้นริกาโทนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งชื่อเมนูอย่างง่ายๆเลยครับริกาโตนี่ดอกกระหล่ำนะครับเส้นริกาโตนี่เป็นยังไงฮะลองดูแล้วกันเขาก็จะเป็นป้องๆแบบนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเดี๋ยวจะขออนุญาตชั่งนิดหนึ่งนะครับจุดเด่นของเส้นเขาก็คือว่าปกติแล้วถ้าเกิดเราทานพาสต้าที่มีลักษณะเส้นยาวๆใช่ไหมครับเราก็จะใช้ส้อมรับประทานแต่ถ้าเกิดริกาโตนี่เนี่ยเราใช้ช้อนได้ตักนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมาตัดเส้นให้ขาดจากกันนะครับมันก็จะเหมาะกับเมนูที่มีลักษณะเป็นเหมือนครีมครีมหน่อยนะครับแล้วก็ตัวริกาโตนี่เนี่ยฮะถ้าเผื่อเรามองลงไปที่ตัวเส้นคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาก็จะเป็นลายลายทางเส้นๆอย่างนี้นะครับหลายคนก็สงสัยนะครับว่ามันคือความสวยงามหรืออย่างไร สาเหตุเนี่ยนะครับมันมีมากกว่านั้นครับการที่เส้นเป็นลอนๆแบบนี้นะครับเขาก็จะทำให้สามารถอุ้มซอสได้อย่างดีขึ้นนะครับเอาละครับในน้ำต้มเส้นเนี่ยนะครับเราต้องคอยให้น้ำร้อนดีใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็เอาเส้นลงไปลวกครับ สำหรับเส้นริกาโตนี่นะครับเราจะใช้เวลาลวก สิบสาม นาทีเพื่อให้ได้ระดับของ al dente นะครับแล้วก็เราจะใส่ดอกกระหล่ำลงไปลวกด้วยนะครับดอกกระหล่ำเนี่ยเราจะลวกแค่ สอง นาทีเท่านั้นดังนั้นให้เราลวกเส้นพาสต้าไปก่อน สิบเอ็ด นาทีแล้วค่อยใส่ดอกกระหล่ำลงไปนะครับจะได้สุกพร้อมกันดีครับ และสำหรับริกาโตนี่ดอกกระหล่ำของผมนะครับผมจะใส่ breadcrumb ด้วยอยู่ด้านบนซึ่ง breadcrumb ตัวนี้นะครับเราจะทำ breadcrumb สดง่ายๆกันเองนะครับในการทำ breadcrumb สูตรนี้นะครับผมจะทำเป็น breadcrumb สดดังนั้นเราใช้ขนมปังทั้งแผ่นนี้นะครับมาปรุงรสเองนะฮะขนมปังที่ผมใช้นะครับทำจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาวแล้วก็สูตรนี้มีผสมวิตามินด้วยนะครับเวลาที่เรารับประทานแล้วเราก็จะได้รับแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กด้วยนะครับใช้ทั้งหมดสามแผ่นครับแล้วก็ฉีกๆลงไปนิดนึงนะฮะ ปิดฝาแล้วก็บดครับ อ่ะละเอียดปานกลางก็พอนะครับอ่ะหลังจากบดประมาณเท่านี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ของที่เราจะใช้ปรุงรสเขาลงไปเลยนะครับเราก็จะมีเนยนะฮะใส่ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็จะใส่มัสตาร์ดครับครึ่งช้อนชาก็พอแล้วครับ ตัดรสให้เค็มๆเล็กน้อยเกลือ ปาปริก้าครับ ชอบเยอะใส่เยอะไม่ว่ากัน เสร็จแล้วเราก็นำ breadcrumb สดของเราเนี่ยนะครับมาใส่ลงในกระทะเลยครับ เราจะใช้ไฟไม่แรงมากนะครับค่อยๆคั่วเขาไปเรื่อยๆนะฮะ พอเส้นพาสต้าของเราถึง สิบเอ็ด นาทีนะครับนั่นก็คือขาดอีก สอง นาทีจะสุกนะครับเราก็ใส่ดอกกระหล่ำลงไปเลยครับ เท่ากับว่าดอกกระหล่ำเนี่ยเราให้เขาอยู่ในน้ำแค่ประมาณสองนาทีเท่านั้นพอแล้วนะครับตอนนี้เบรดครัมของเรานะครับกรอบขึ้นแล้วครับผมก็จะเอาออกจากความร้อนนะฮะแล้วก็พักให้เขาค่อยๆลดตัวลงมาอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับตอนนี้เราเตรียมอีกกระทะหนึ่งเลยนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาใส่พาสต้าของเราลงไปครับเราเตรียมครีมนะครับเพื่อใช้สำหรับการทำซอส ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับผมใส่ลงไปในกระทะเลย หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งไฟเลยครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย แล้วก็ใส่ชีสพาร์มาซานลงไปนะครับค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ คนเขาให้เข้ากันนะครับเส้นพาสต้าแล้วก็ดอกกระหล่ำนะครับเวลาได้แล้วครับตักขึ้นมาจากน้ำเลยครับ ตักน้ำลวกเส้นนะครับลงไปเล็กน้อยครับ เราก็คนนะฮะให้ชีสพาร์มาซานละลายครับผสมกับครีม แล้วก็เคลือบตัวเส้นดีครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ อ่ะตักใส่จานสวยๆครับ โรยด้วยปาปริก้าเล็กน้อยนะฮะจะได้มีแสงสีแดงตัดๆเบรดครัมที่เราทำไว้ครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยอิตาเลียนพาสเล่นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะใส่เป็นพาสเล่ไทยจะใส่เป็นผักชีจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ที่มีละกันจะได้มีสีสันเขียวๆนิดนึงครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งจานพาสต้าเพื่อสุขภาพกับริกาโตนี่ดอกกะหล่ำครับ